สามเดือนค่ะสามเดือน
สวัสดีค่ะ สวัสดีช่องมนิสาแก้วดีพี่น้อง แขกย่ายเพิ่นมาได้บ่เนี่ยพี่น้อง แขกเข้าสวนจ้าแขกเข้าสวนแม่ประกายแก้วแก้วดีนะคะ
ค่ะมันอยู่ใกล้กันอันนี้กล้วยหอมทองค่ะโซนทางนี้มันเป็นโซนอยู่นะคะโซนทางนี้มันเป็น
คุณยายกำลังพาเดิน เดินชมสวนค่ะ คุณยายกำลังพาชมสวน
ไปนะคะเฮ็ดไปก็ทำไปถูไปนะคะทำไปเรื่อยๆนะคะเฮ็ดไปแล้วมันก็มีความสุขนะคะ
เลยมาแล้วผมมาเลยก่อน
สัมภาษณ์อยู่นี่เลยนะแจ็คอยู่อย่างนี้
เอาได้เลย
ท่านประชาพันธ์จังหวัดท่านสัมภาษณ์เจ้าอ๋อที่ลงโครงการสมุนไพรนะ
อ๋อ
เจ้าก็ตอบว่านี่อีกโครงการหนึง
อ๋อครับมันเป็นยังไม่มีปัญหาหรอกครับเฮ้ย
มาสนับสนุนให้พวกฟ้าทลายโจรหลายอย่างค่ะขมิ้น
ให้แกสูบบุหรี่ก่อน
ผมนี่แล้วสุก
สูบบุหรี่ก่อน
เฮ็ดหยังอ๋อสัมภาษณ์บ่
ดูขนุน ขนุนลูกเบลเลอร์เลยพี่น้อง
ไปย่าแล้วไม่ได้ไปย่าแล้วแล้วได้ผม
ก็คือได้ระดับหนึ่งค่ะแต่ว่าถ้าจะถ้าจะหายเลยไม่หายค่ะเพราะว่ากล้วยเพิ่นอยู่สวนเนี่ยค่ะเพิ่นเพิ่นไปขอไปขอ GMP ของ
ค่ะ
ลูกสาวใช่ไหมนี่
อันนี้ลูกสาว
กำลังทำช่อง
ไม่ใช่ลูกลูกสาวเจ้านี้
จ้า
หลานผมมานี่
ยูทูบเบอร์ค่ะ
เพิ่นอยากถ่ายรูปรวมค่ะอันพ่ออยู่ใส่เอิญพ่อมาถ่าย
พ่อกินข้าวอยู่ข้างล่างค่ะ คณะ
ธรรมาภิบาลจังหวัดสกลนคร
ออกมาเยี่ยมเดินชม
ชมตรวจสอบ
แม่ ประกายแก้วแก้วดี
นำทีมโดยแพทย์มิตรชัย
ค่ะ ทั่วโลกค่ะ
แก้วแก้วดี
จ้ะ
ผมผมผมคุณทักษนามพรแก้วดี
จะเลี้ยงมาส้มเลยเลี้ยงมาส้มอยู่นี่แง่เมื่อวานมาซื้อสอง
มัน ครบวงจรแล้วอยู่นี่
จ้ะ
จากให้มีความสุขครับ
นี่ค่ะคือความสุขเนี่ยตื่นมาแล้วก็มีเลยค่ะ
กับเพื่อนเจ้าของแล้วก็มีความสุข
บ่บ่มีค่ะ
ความสุขที่แท้จริงของพี่น้อง อยู่กับครอบครัวเขา
แม่นค่ะคือรายได้ในนี้คือวันละพันนี่คือได้อยู่แล้วค่ะ อยู่อยู่ในสวนนี่
แต่ผมก็ปลูกอย่างนี้
แม่นค่ะมีมีความสุขหลายค่ะอยู่ในนี้นะ
ก็อินทผลัมผมเนี่ยไม่ได้เขาไปจักเสีย
ค่ะ อินทผลัมก็มีค่ะโซนนี้อินทผลัม
ร้อนร้อนก็เป็นแต่ไปเห็นดอกเมื่อ
ค่ะ
อันนี้บ่ให้เพิ่นไปกินบ่
มีไส้
เอาเอาจังไหนเอาจังไหน
ให้หามไปเนาะ
ว่าจะฝากก็
เอาขออนุญาตท่านรัตน
ฝากน้อยเดียว
ไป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 เบิ่งผักหวานจังน้อยนี่นี่นี่ค่ะ
โซนนี่โซนโซนผักหวาน
ผักหวานเนี่ยคือใบง่าย
ผักหวานป่าแต่อยู่บ้าน
ใบง่ายแท้
อ๋อมัน
งาม
จ้ามันงามงามขี้หมู น้ำแป้งว่าบ่เป็นน้ำพี่น้อง
แต่ปูนขาวต้องเป็นเกือบที่บาทผมเลยแล้วปูนขาวเนี่ยฆ่าเชื้อได้ มีควายเหม็นเหม็นๆมีง่วเหม็นเหม็นๆเอ่อคอกง่วคอควายมีมัดหลายเอาใส่ปุ๊บดึงตะกอนดินฆ่าจุลินทรีย์ฆ่าเชื้อโรคน้ำพอกเนื้อได้หมด
ยอดบัวนั่นนั่นมูลสลัดนั่นเขาแล้วเราขายต้นเนี่ยขายต้นละยี่สิบบาทว่าท่าน
อ๋อไอ้สลัดไอ้ไอ้ตัวที่เขาบอกอะไรนะ
ยังไม่ถึงเดือนนี่นี่ค่ะ
สลัดแก้วที่ว่าปลอดสารพิษใช่ไหม
แม่นแม่นค่ะแม่นจริงค่ะจริง
ใส่ถุงแล้วใส่ตู้เย็นได้อยู่
ท่านท่านท่านร้องหันหน้ามานี่นะครับ
ยอดเลยเนี่ย
ท่านร้อง
ความจริงค่ะ
กินประจำครับ
ท่านร้องหันหน้ามานี่เลยครับ
ถ่ายภาพหน่อย
โอ้ถ่ายครับสุดยอดอะกดไลค์นะครับกดไลค์หน่อย
ผมปากปากแม่ไปกินนั่นฟาดจะได้จนเนาะ
อย่างนี้อย่างนี้เราทำขายออนไลน์
พอพอซิมเบิ่งแนวว่าท่านบอกว่าอันนี้
ไม่ได้ขายออนไลน์ก็ขายขายในสวนนี่ก็ค่ะค่ะค่ะ
อันนี้ผมซื้อมา
ชิมได้แล้วคิดชิมข้างใน
ต่อต่อไปต้องมี network เนาะขายออนไลน์ใช่ไหมล่ะเราจะได้ขยายไปเรื่อยๆไง
จริงค่ะกรอบจริงๆค่ะ เดี๋ยววันนี้จะเก็บฝากคนละหัวนะคะไปชิม
ครับครับ
เออกรอบจริงๆอะท่านเกษตร
รับประกันเลยค่ะ
ซื้อกินเป็นประจำเลย
จะได้โฆษณาสวนใช่แม่
ถ้าถ้าอยู่ในตู้นี่ยิ่งกรอบ
หนูเป็นเกษตร
สวนอะไรนะสวนอะไรนะ
สวนมะนาวแก้ว
เรียกแม่ไงคะ
สวนมะนาวแก้ว
ค่ะ
ครับป้าเดี๋ยวไปถ่ายรูปที่ป้ายโครงการศาสตร์พระราชาแล้วอย่างนั้นเรากลับเพราะว่ายังไม่ได้ทานข้าวกันจะได้กลับ
จ้าจ้า.